สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้นะคะเจ๊เกียวไปหาเพื่อน ได้ของฝากกลับมาด้วยค่ะพุทราจีนอบแห้ง โอ้ยถูกอกถูกใจนะคะกับกล้วยเล็บมือนาง สองอย่างนี้ล่ะค่ะเป็นอะไรที่เพื่อสุขภาพโดยแท้จริงเลยค่ะ จากนั้นเรามาดูอย่างอื่นกันนะคะที่ตามมา <laughs> วันนี้เจ๊เกียวไปบ้านเพื่อนมานะคะ แล้วก็นำภาพความประทับใจมาฝากเพื่อนๆค่ะ เจ๊ไม้มงคลนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ บ้านเพื่อนเจ๊นะคะอยู่อ่างทองค่ะ บ้านเป็นทรงไทยด้วยนะ แต่ว่าเรื่องบ้านเนี่ยเดี๋ยวเจ๊เกียวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ดูภายในบ้านก่อน สิ่งที่เราเจอเลยคือ ไม้มงคลค่ะ ไหมคะ นี่นะคะ โอ้ยสดชื่นในตามากเลยค่ะ เพียบเลยค่ะ อดที่จะนำภาพความประทับใจมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ นี่นะคะ แล้วเขาก็มีสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆ เป็นสวนครัวนะคะ ที่เห็นได้เลยก็คือต้นมะเขือ เห็นไหมคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน มีต้นมะเขือด้วย ตื่นตาตื่นใจมากเลย เจ๊เกียวก็เลยอดที่จะถ่ายภาพอันนี้มาฝากเพื่อนๆไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะมะเขือไม่กล้าจับค่ะ กลัวเขาแบบแคระแกนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีดอกไม้บานไม่รู้โรย อันนี้เขาเรียกดอกบานไม่รู้โรยนะคะ น่าจะใช่ ใช่เลยแหละ <laughs> จากนั้นก็เข้ามาดูกันนะคะ มีอะไรบ้าง จันแดงค่ะ อันนี้ไม้มงคลเช่นกันนะคะ สังเกตดูนะคะ ใบมันวับจับตาเลย เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ บ้านเพื่อนของเจ๊นะคะ เป็นบ้านทรงไทย แล้วก็มีเนื้อที่ไงฮะ แล้วต้นไม้ที่เขาปลูกแต่ละต้นเนี่ยนะคะ จะมีความสวยสดและเงานะคะ ในตัวของตัวเองเลย เห็นไหมคะ มันวับจับตาเลยค่ะ อันนี้ต้นนะคะ ต้น เดี๋ยวก่อน ว่านจันแดงอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ น่าจะใช่นะคะ จำไม่ผิด เห็นเขาบอกไว้นะคะ ใครปลูกไว้นะคะ เป็นเจ้าของเนี่ยจะมีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลย นี่ <laughs> สวยมากค่ะ ต้นไม้เยอะมาก และยังมีต้นไม้ใหญ่อีกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เจ๊เกียวจะถ่ายทอดตั้งแต่บ้านหน้าบ้านไปเลยนะคะ อันนี้เราให้ดูภายในก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนเจ๊เกียวนำหน้าแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็แผงข้างรั้วไปเต็มไปหมดเลยค่ะ เจ๊เกียวแวะไปเอาของฝากเขา เขาบอกให้เข้าไปเอานะคะ วันนี้ไม่มีคนอยู่บ้านเขาเลยออกมาไม่ได้ไงคะ เจ๊เกียวก็เลยแวะไปบ้านเขามานะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ เขาได้พุทราจีนอบแห้งมา ซึ่งเป็นของโปรดเจ๊เกียวอยู่แล้วตอนนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันไป เครียดๆนะคะ พบปะเพื่อนฝูงบ้าง เห็นไหมคะ เห็นไม้ไหมคะ เห็นไม้มงคลกันไหมคะเพื่อนๆ เขาจัดระเบียบไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่สุดๆเลย เห็นไหมสวยไหมคะ ชอบมากเลยค่ะต้นนี้ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ มีต่ออีกนะคะในคลิปหน้าอย่าเพิ่งไปไหน เจ๊เกียวจะนำภาพความประทับใจมาฝากเพื่อนๆอีก ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ